แถวสถานีรถไฟอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งรับ นับรับวันนี้ทั้งหมดสี่เหรียญด้วยกันนะครับ รับเหรียญก็เกือบ สองหมื่น บาทนะครับ
สลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปดูเหรียญนิดหน่อยนะครับ แถวอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงจังหวัดยะลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญทั้งหมด สี่ เหรียญด้วยกันนะครับ ที่ร้านน้ำชาแถวสถานีรถไฟอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งรับ นับรับวันนี้ทั้งหมด สี่ เหรียญด้วยกันนะครับ รับเหรียญก็เกือบ สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเหรียญที่นัดรับในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์สามเหรียญนะครับ ซึ่งรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพันถึงห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ แบบที่สองก็จะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับ ซึ่งรับซื้ออยู่เหรียญละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทนะครับ พวกเนื้อเงินเนี่ยผมฝากตลอดเลยนะครับว่าเหรียญได้มาใหม่ๆก็ใส่นั้นเลยนะครับ อย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปเช็ดแม้กระทั่งกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์จำนวนสามเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญเทรดดอลลาร์เนี่ยที่ผมประกาศรับซื้ออยู่ ก็มีเข้ามาตลอดเลยนะครับ เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญที่สองนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่สามนะครับสำหรับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ ส่วนเหรียญที่สี่นี่ก็จะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดรุ่นใหญ่นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ รุ่นนี้ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ซึ่งเหรียญเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีอยู่สองรุ่นด้วยกัน จะเป็นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่เนี่ยจะมีปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นใหญ่ น้ำหนักจะเท่ากันเลยครับกับเหรียญเทรดดอลลาร์ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ ส่วนเอ็ดเวิร์ดรุ่นเล็กเนี่ยจะมีอยู่ สาม ปีก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด และก็ศูนย์เก้า ซึ่งรุ่นเล็กเนี่ยจะ เล็กกว่านะครับ ประมาณ ยี่สิบ กรัม ราคารับซื้ออยู่แค่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ อ่าเหรียญพวกเนื้อเงินเนี่ยผมฝากตลอดเลยนะครับว่าเหรียญเนี่ยได้มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยนะครับอย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับอย่างเช่นถ้ามันดำๆแบบข้างล่างรอบบงๆแบบนี้ ก็ต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆเลยนะครับอย่าไปยุ่งกับมันนะครับถ้าเราไปล้างให้มันขาวบางทีชาวบ้านเข้าใจผิดครับเห็นดำๆแบบนี้คิดว่าไม่สวยก็เลยช่วยไปล้างเนี่ยทำให้ราคาตกเลยนะครับไม่ถึง สามพัน นะครับถ้าเราไปขัดล้างนะครับตอนนี้เนี่ยรับเงินไปนี่ก็เกือบ สองหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามาขายร้านผมเนี่ยส่งรูปเนี่ย ไม่มีราคาแบบว่าราคาหลักแสนแล้วก็ให้โอนค่าใบรับรองหรือว่าให้โอนค่าใบประกันสินค้า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มี คนทักมาหาผมตลอดเลยนะครับว่าเอ้ยทำไมร้านนู้นตีราคาแพงจัง ทำไมต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับบอกไว้เลยครับว่า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่งมาขายแล้วมันต้องได้เงินไม่ใช่ว่าส่งมาขายแล้วต้องจ่ายเงินให้เขานะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ